ธัญญ่า อาร์สยามอุ้มท้องแจ้งความเจอมือดีโทรป่วนสั่งของเรียกรถพยาบาลถึงหน้าบ้าน มีเรื่องให้ต้องปวดหัวอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวเสียงดีธัญญ่า อาร์สยามที่ต้องเจอเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านหลายครั้งจนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย และล่าสุดนักร้องสาวก็เจอมือดีป่วนโทรสั่งของในร้านสะดวกซื้อให้มาส่งถึงหน้าบ้านแล้วเรียกเก็บเงินปลายทาง อีกทั้งยังมีการโทรเรียกรถพยาบาลมาที่หน้าบ้านของนักร้องสาว โดยอ้างว่ามีคนล้มในห้องน้ำและหมดสติไป โดยสาวธัญญาได้โพสต์ภาพในกล้องวงจรปิดพร้อมกับระบุข้อความว่า เหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านหลายครั้งจนรู้สึกไม่ปลอดภัย รอบแรกมีคนโทรสั่งเซเว่นมาส่งที่บ้านแล้วเก็บปลายทางเมื่อหลายวันก่อนหลายครั้ง วันนี้เกิดเหตุสองครั้งรอบแรกสั่งเซเว่นมาส่งที่บ้านบอกว่าเก็บปลายทางช่วงเก้าโมงเช้าพี่แม่บ้านก็ไม่รับเพราะที่บ้านไม่มีใครกดสั่งและไม่มีใครอยู่บ้าน วันนี้ สิบสี่นาฬิกามีคนโทรแจ้งรถโรงพยาบาลมาที่หน้าบ้านบอกว่ามีคนล้มในห้องน้ำหมดสติรถโรงพยาบาลมาจอดหน้าบ้านเลยค่ะ ใครเป็นคนทำหรือเล่นอะไรก็หยุดเล่นนะคะเสียเวลาเจ้าหน้าที่และเป็นการก่อกวนทางเรามีเบอร์โทรศัพท์จากพี่เจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลแล้วกำลังจะไปแจ้งความค่ะเพราะหลายรอบแล้วและพี่แม่บ้านก็รู้สึกไม่ปลอดภัย งานนี้สาวธัญญาก็ไม่ขอทนอีกต่อไปอุ้มท้องเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาวในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาโดยได้โพสต์รูปภาพเป็นหลักฐานพร้อมกับระบุข้อความว่าก็เลยต้องมากลางดึกเพื่อความปลอดภัย